ดีนะตรงนี้สว่าง ตรงนู้นโคตรมืด โอ้ตาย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  ชีวิต จริงนะมันมืดนะ ทางก็จะเปลี่ยว แผ่นสะท้อนก็กระจี๊ดนึง เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนะว่าแบบ ดูดิทางหน้ามันเปลี่ยวนะมัน ไม่ใช่ว่ามีบ้านคนแล้ว คือต้องมาชะลออะไรอย่างเงี้ย ตายโหงเลย ผีจะหลอก
ว่ากันด้วยเรื่องของลูกระนาด
ครับ
บนถนนกันหน่อยนะครับก็คือด้วยความตั้งใจเนี่ยก็คือเพื่อให้รถเนี่ยชะลอความเร็ว
อืม
บางทีในที่ชุมชนถ้าเกิดขับมาแล้วไม่มีลูกระนาดเนี่ยก็จะใช้ความเร็วแล้วมันมีอันตรายกับชาวบ้านกับเด็กใช่ไหมครับแต่ว่าวางลูกระนาดเนี่ยถ้าวางใกล้เกินไปปุ๊บผ่านไปแบบแป๊บหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยวโช้คพังชาวบ้านก็บอกว่า1นะ
อา
2ก็คือว่าแล้วถ้าเป็นช่วงกลางคืนน่ะ
ครับ
บางทีอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้จังหวะตอนที่เราชะลอรถเนี่ยอันตรายมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
รถคันหลังมาเร็วหรือเปล่า
ด้วยหรือว่าบางทีคนร้ายไง
เออ
คนร้ายบางทีมันดักหรือเปล่าไอ้ตอนที่แบบยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ถูกปะล่ะ
อา
มันก็ต้องค่อยๆขึ้นลูกระนาดไปจนชาวบ้านเขาทนไม่ไหวที่ราชบุรีนะครับทำคลิปนี้มาร้องเรียนครับ
ครับ
ดีนะตรงนี้สว่าง ตรงนู้นโคตรมืด โอ้ตาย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  ชีวิต จริงนะมันมืดนะ ทางก็จะเปลี่ยว แผ่นสะท้อนก็กระจี๊ดนึง เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนะว่าแบบ ดูดิทางหน้ามันเปลี่ยวนะมัน ไม่ใช่ว่ามีบ้านคนแล้ว คือต้องมาชะลออะไรอย่างเงี้ย ตายโหงเลย ผีจะหลอก
คือถ้ามองในเรื่องของความเสี่ยงของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลางคืน
ครับ อืม
อันนี้ก็เข้าใจได้
เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนะว่าแบบ
นะครับว่าแล้วมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้เหมือนอยู่ในรถยนต์ไงถ้ามี
ดูดิทางหน้ามันเปลี่ยวนะ
อืม
คนร้ายแล้วยังแบบอยู่ในรถได้ใช่ไหมครับ
ว่ามีบ้านคน
มันต้องชะลอจริงๆนะถ้าใครไม่เคยขี่นะครับ
ต้องมาชะลออะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้มันเลยกลายเป็นว่าแล้วจังหวะที่ชะลอเนี่ยมัน
ตาย
อืม
แทบจะจอดอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าหากว่ามีคนร้ายมามันเข้าถึงตัวแน่ๆอันนี้ก็คือมองในมุมของความไม่ปลอดภัย
อืม
ถ้าต้องขี่ผ่านถนนเส้นนี้ในช่วงกลางคืนแต่ถ้าเกิดว่ามองอันอื่นถ้ามองเจตนาในการมีลูกระนาดนะป้องกันการขับขี่ใช้ความเร็วเกินกำหนดอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นก็พอจะเข้าใจได้เหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยพอเราไปตรวจสอบดูกลางวันเนี่ยนะครับปรากฏนับไปนับมาเนี่ยมีลูกระนาดเนี่ยตั้งอยู่ประมาณสัก20จุดได้มั้ง
ฮะ
แล้วมันใกล้กันมากเห็นไหมนี่ เนี่ยมันใกล้กันแบบนี้เลยอ่ะคำถามคือเพื่ออะไรอ่ะ หรือว่ามีลูกเดียวมันยังไม่สามารถหยุดความเร็วได้เลยต้องมี3ลูกอันนี้เห็นปะ1 2 3ติดมันไปแบบนี้ซึ่งชาวบ้าน ในพื้นที่นะครับที่เขาต้องใช้แล้วก็ต้องชะลอความเร็วกับลูกระนาด3รางเนี้ยอยู่ทุกวันเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะครับว่าเอาจริงชาวบ้านไม่ได้คัดค้านเรื่องความปลอดภัยแต่ขอให้มันเหมาะสมหน่อยอันเนี้ยมันแบบถี่เกินไปหน่วยงานท้องถิ่นช่วยรับฟังเสียงของชาวบ้านด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ มีผลกับเรื่องโช้คของรถด้วยนะชาวบ้านบอกเนี่ยมันใกล้กันเกินไปทีนี้พอไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม นะครับ
ฉะนั้น
บอกว่า
ถ้า
ทาง
มีผลกระทบ
อบต. นครชุมเนี่ย
อย่างไรนะครับอาจจะ
เขาซื้อวัสดุตรงนี้
แต่ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาบ้างแล้ว
มาติดตั้งไว้นะครับเพราะว่าเห็นว่ามีชาวบ้านในท้องที่อ่ะเขาร้องเรียนมาว่าอุบัติเหตุเกิดบ่อย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ระหว่างชาวบ้านที่ร้องเรียนมากับชาวบ้านที่ร้องเรียนเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
กับชาวบ้านที่ร้องเรียนเรื่องของลูกระนาดถี่ไปเนี่ยตอนนี้เสียงฝั่งไหนจะดังกว่ากันแล้วนะอาจจะไปทางข้างหลังแล้วนะครับแล้วก็นโยบายหลักของผู้บริหารก็คือเน้นลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเพิ่งจะติดตั้งไป1อาทิตย์เอง
อา
ปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาด
ฮะ
คือชาวบ้านบ่นดีเกินคาด
เดี๋ยวๆๆอุบัติเหตุลดลงเออ
ก็ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางอบต.เนี่ยรับทราบปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวก็คือจะไปเอาบางจุดออกนะครับเพื่อ
ครับ
ตอบสนองข้อร้องเรียนของชาวบ้านชาวบ้านก็อาจจะได้เลิกบ่นหรือว่าบ่นน้อยลงนะครับ
เห็นว่า มันติดมากไปทีไปนะก็ไม่เป็นไรเราก็จะไป เก็บนะเราก็จะไปเก็บออกเป็นบางส่วนนะฮะ เอามาไว้เป็น อะไรในการเอาไว้เป็นซ่อมแซมต่อไปหรือเอาไปนำไปติดตั้งบริเวณนะฮะที่ มีพี่น้องประชาชนนะต้องการนะครับเพิ่มไปนะครับ
ย้ายลูกระนาดจากจุดนี้ไปติดที่จุดอื่น <laughs> เดี๋ยวชาวบ้านก็จะบ่นตรงที่อื่นก็จะได้บ่นกันบ้าง
เออ
แต่ผมว่าใดๆนะก็คือว่า คำนึงถึงความปลอดภัยอันนั้นดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาพร้อมกับความเหมาะสมด้วยนะครับฟังเสียงชาวบ้านคนที่เขาใช้เส้นทางเนี้ย
อืม ครับ
ฟังเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ครับคือบางจุดเนี่ยเท่าที่เคยเห็นนะพี่โจนะก็คือถ้าเป็นพวกตามแยกต่างๆบางทีเขาใช้เป็นสีที่มันมีความนูนน่ะ
ครับ
แล้วก็ทาไว้เป็นเส้นๆๆๆให้เหมือนกับรู้ตัวว่าจะถึงแล้วนะ
ไม่ แล้วยังไงมันไม่ต้องเบรกรถเหรออันนั้นนะ
ก็ต้องชะลอเหมือนกันแต่อันเนี้ยมันถี่ไปหน่อยนะ
อันนี้ ก็มันอยู่ใกล้กันเมื่อกี้3รางไง
เออ
เดี๋ยวดูซิว่าเพิ่งติดมาอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เข้าใจว่าเดี๋ยวน่าจะได้แก้ไขบางส่วนแล้วแหละ
อา